ขอให้ทำคดีให้ก่อนแล้วค่อยจ่ายค่าทนายตอนคดีจบได้ไหมโทษนะคะไอ้คำถามนี้เป็นคำถามที่ดาวจะมาตอบในวันนี้แหละค่ะว่าแล้วถ้าจ้างทนายแล้วไม่ชนะคดีเนี่ยต้องเสียเงินไหมนะคะคำถามนี้นะคะดาวก็จะมีคำตอบอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่ายๆแบบนี้นะคะว่าการที่เราไปจ้างทนายความเนี่ยมันเหมือน สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็จะมาพูดเรื่องของคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่พูดเรื่องของการจ้างทนายความนะคะคราวนี้มันก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราจ้างทนายความแล้วไม่ชนะคดีเนี่ยนะคะมันจะต้องจ่ายค่าทนายส่วนที่เหลือไหมหรือว่าต้องจ่ายค่าทนายไหมนะคะแต่ก่อนที่ดาวจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าสู่เนื้อหานะคะดาวก็ขอให้เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะจากการทำงานที่ผ่านมาของดาวดาวก็จะชอบเจอคำถามที่ว่าเวลาจ้างทนายความแล้วแพ้คดีเนี่ยนะคะไม่ต้องจ่ายค่าทนายได้ไหมอย่างนี้หรือว่าขอให้ทำคดีให้ก่อนแล้วค่อยจ่ายค่าทนายตอนคดีจบได้ไหมโทษนะคะไอ้คำถามนี้เป็นคำถามที่ดาวจะมาตอบในวันนี้แหละค่ะว่าแล้วถ้าจ้างทนายแล้วไม่ชนะคดีเนี่ยต้องเสียเงินไหมนะคะคำถามนี้นะคะดาวก็จะมีคำตอบอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่ายๆแบบนี้นะคะว่าการที่เราไปจ้างทนายความเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เราไปหาหมอค่ะเราไปหาหมอหมอตรวจโรคให้เราหมอสั่งจ่ายยาให้เราแล้วเราก็ได้ยากลับมารักษาที่บ้านเนี่ยเราต้องจ่ายเงินไหมคะแน่นอนว่ายังไงเราก็ต้องจ่ายถูกไหมคะซึ่งบางทีเรารับยากลับมาบ้านไม่ใช่ว่าโรคเรามันจะหายนะคะเพราะว่าหมอเขาก็ต้องรักษาไปตามอาการถูกไหมมันก็เหมือนกับทนายความนี่แหละค่ะทนายความเนี่ยคือคนที่แก้ปัญหาให้กับคนที่ไปปรึกษานั่นก็คือตัวคุณคุณไปปรึกษาเขาเนี่ยเขาก็จะให้คำปรึกษาว่าคดีของคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ชนะคดีก็ได้หรืออาจจะชนะคดีก็ได้มันก็ขึ้นอยู่ตามข้อเท็จจริงของแต่ละคดีดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็คือการที่คุณเอาปัญหาของคุณเนี่ยนะคะไปให้ทนายความมานั่งแก้ปัญหาก็เหมือนกับให้ทนายความมานั่งตรวจโรคให้คุณแล้ววินิจฉัยโรคให้คุณแน่นอนว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายค่ะจะแพ้หรือชนะเขาก็สละเวลามาช่วยเหลือเราจะแพ้หรือชนะเขาก็เอาความรู้ความสามารถของเขามาแก้ปัญหาให้เราดังนั้นเราเองก็ควรจะต้องจ่ายเงินค่าทนายซึ่งเป็นค่าความรู้ค่าความสามารถนั้นให้กับเขาด้วยค่ะแล้วคำถามที่ว่าทำคดีให้ฉันก่อนแล้วค่อยให้ค่าทนายทีหลังได้ไหมประเด็นนี้นะคะดาวก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องให้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องของค่าวิชาชีพค่าประสบการณ์ค่าความรู้เนาะแต่คราวนี้ทนายแต่ละท่านนะคะก็จะมีลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะแบบหยวนได้ จ่ายช้าได้ อย่างเงี้ยบางท่านก็บอกว่ารอครั้งเดียวตอนสุดท้ายก็ได้ มันก็มีค่ะ ซึ่งคำตอบนี้เราก็จะตอบว่าแล้วแต่ทนายแต่ละคนว่าจะเรียกแบบไหนนะคะคำถามต่อมาที่จะชอบแบบมีคนถามเข้ามาเรื่อยๆก็คือ แล้วเราปรึกษาทนายก่อนได้ไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ทนายแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน บางคนคิวยาวเหยียดเลย ก็ไม่ได้มีเวลามาให้คำปรึกษาเราแบบเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะแต่ว่าณปัจจุบันนะคะ เราสามารถที่จะไปปรึกษาหรือขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมายฟรีได้ที่สถานีตำรวจภูธรแต่ละพื้นที่ซึ่งตอนนี้จะมีทนายอาสานั่งประจำอยู่นะคะ อันเนี้ยเราสามารถไปปรึกษาได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประเด็นที่ดาวมาพูดในวันนี้ดาวก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจประเด็นที่ดาวพูดมาไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law นะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ หรือว่าไปคอมเมนต์สอบถามในเพจ Modern Law หรือ Modern Law Channel ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย